สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่องมนต์รักพระบ้านนะคะพี่ๆค่ะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 39 นะพี่ๆนะ ราคาเปิดวันนี้นะคะอยู่ที่ 300 บาททุกรายการค่ะพี่ๆค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่ๆนะ ค่าจัดส่งนะคะอยู่ที่ 50 บาทค่ะพี่ๆ พี่ๆคนไหนที่นะคะที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยนะพี่ๆนะ ช่องทางการติดต่อของมนต์รักพระบ้านค่ะพี่ๆค่ะ พี่ๆสามารถโทรเบอร์นะ 0808518529 ค่ะ ID Line mild_6947 นะคะ หรือพี่จะค้นหาหมายเลขมือถือได้ค่ะพี่ๆค่ะเบอร์นี้เช่นกันนะคะ มาค่ะพี่ๆค่ะเรามาเริ่มรายการแรกของเราดีกว่าค่ะพี่ๆค่ะรายการแรกนะคะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะพี่ๆขออนุญาตซูมนะคะนี่ค่ะด้านหน้านะคะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะได้พร้อมกรอบพลาสติกแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะสวยๆเลยค่ะด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่นะ นี่ค่ะสวยๆเลยค่ะ กรอบกันน้ำกันฝุ่นได้นะพี่ๆนะนี่ค่ะมาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่2นะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่ๆนะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะนี่ค่ะด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะนี่ค่ะสวยๆเลยค่ะ มาค่ะรายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่3นะพี่ๆพระผงยาจินดามณีนะคะพี่ๆขาของหลวงปู่บุญนะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะภาพไม่ชัดตรงไหนนะคะน้องขออภัยนิดนึงนะคะพี่ๆขานี่เลยค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆขาด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะนี่ค่ะสวยๆเลยนะคะพี่ๆขามี แปะทองนะพี่ๆรอบองค์เลยนะคะได้พร้อมกรอบสแตนเลสไปเลยนะพี่ๆนะนี่ค่ะมาค่ะรายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่4นะพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นเนื้อเปียก เป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆค่ะสวยๆเลยค่ะด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะนี่ค่ะ นี่เลยค่ะพี่ๆค่ะสวยๆเลยนะคะนี่ค่ะมาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่5นะพี่ๆนะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ค่ะฐานค่ะพี่ๆค่ะฐานจะเป็นแบบนี้นะนี่ค่ะสวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่5นะพี่ๆนะ มาค่ะรายการต่อไปนะพี่ๆนะเป็นรายการที่6นะคะ พระผงสุพรรณนะคะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะเป็นเนื้อดินนะนี่ค่ะด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะสวยๆเลยนะคะ300 บาททุกรายการเลยนะพี่ๆนะชอบรายการไหนสนใจรายการไหนโทรมาสอบถามก่อนได้นะพี่ๆนะมาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่7นะพี่ๆนะเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะพี่ๆรายการนี้สวยๆเลยนะคะด้านหน้าค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะนี่ค่ะสวยๆเลยนะคะ มาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่8นะพี่ๆนะเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆวัดโคสิตารามนะคะด้านหน้านะคะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะภาพไม่ชัดนะคะน้องขออภัยนะพี่ๆนะพยายามจะถ่ายให้ชัดที่สุดนะคะด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะสวยๆเลยค่ะได้พร้อมกรอบกันน้ำกันฝุ่นได้นะคะราคา300 บาททุกรายการเลยนะวันนี้ค่ะมาค่ะรายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่9นะพี่ๆนะ เหรียญหลวงพ่อคงนะคะพี่ๆวัดวังสรรพรุตนะคะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะสวยๆเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะพี่ๆแป๊บหนึ่งนะ นี่เลยค่ะพี่ๆค่ะสวยๆเลยนะคะด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะนี่ค่ะ นี่ค่ะสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะมาค่ะรายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่10นะพี่ๆนะรูปหล่อหลวงพ่อเดิม ขออภัยค่ะพี่ๆค่ะเป็นพระกิ่งนะพี่ๆอันนี้หนูไม่ทราบที่นะคะขออภัยนะด้านหน้านะคะ นี่ค่ะภาพไม่ชัดตรงไหนนะคะพี่ๆค่ะหนูขออภัยนะพี่ๆถ้าพี่ๆสนใจรายการใดนะคะโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาสอบถามก่อนได้นะพี่ๆนะมาค่ะรายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่11นะคะพี่ๆค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะสวยๆเลยค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะนี่ค่ะ ถ้าไวไปนะคะพี่ๆค่ะน้องขออภัยนะ นี่ค่ะรายการที่11นะคะมาค่ะต่อกันรายการที่12นะพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงพ่อสาครนะคะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะสวยๆเลยนะคะราคา300 บาททุกรายการนะพี่ๆนะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะค่าจัดส่งของเรานะคะอยู่ที่50 บาทนะพี่ๆนะด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะพี่ๆนี่ค่ะสวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ อ๋อนี้จะเป็นด้านหน้านะพี่ๆขออภัยนะพี่ๆนะนี่ค่ะมาค่ะรายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่13นะคะพี่ๆค่ะ พระดินทรงช้างนะคะพี่ๆค่ะขอทรงช้างเอวะ ทรงช้างเอวละ ขออภัยค่ะพี่ๆค่ะเป็นพระดิน ทรงช้างเอราวัณนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่13นะพี่ๆนะด้านหน้าค่ะพี่ๆค่ะด้านหน้าเป็นแบบนี้นะสวยๆเลยค่ะด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะนี่ค่ะสวยๆเลยนะคะเป็นเนื้อดินนะคะ มาค่ะรายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่14นะพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะวัดหนังนะคะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่ๆสวยๆเลยนะคะดูเก่าดูสวยนะด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะนี่ค่ะ มาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่15นะพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะสวยๆเลยค่ะด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมอยู่ด้านหลังนะพี่ๆนะสวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ถ้าน้องไวไปนะคะวันนี้ขออภัยนิดนึงนะพี่ๆนะเนื่องจากดึกแล้วนะคะรายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่16นะคะพี่ๆเป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆค่ะอันนี้หนูไม่ทราบที่นะคะขออภัยนะได้พร้อมกรอบสวยๆไปเลยค่ะราคา300บาทนะพี่ๆนะสนใจแอดไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามก่อนได้นะคะนี่ราคาด้านหลังค่ะ มาค่ะรายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่17นะคะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะวัดป่าหนองหล่มนะคะพี่ๆค่ะด้านหน้านะคะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆสวยๆเลยนะคะนี่ค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะนี่ค่ะสวยๆเลยนะคะเนื้อดูเก่าดูสวยเนาะนี่เลยค่ะราคา300บาททุกรายการเลยนะวันนี้นะ มาค่ะรายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่18นะพี่ๆนะเหรียญหลวงปู่ดูนะคะพี่ๆค่ะวัดสแกนะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะเป็นใบเสมานะถ้าไม่ผิดพลาดนะคะด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ค่ะสวยๆเลยค่ะพี่ๆนี่ค่ะมาค่ะรายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่19นะพี่ๆนะเป็นพระศิวลีค่ะพี่ๆค่ะมีฝังตะกรุดนะคะด้านหน้านะคะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะนี่ค่ะ ภาพไม่ชัดนะคะน้องขออภัยจริงๆค่ะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ ด้านหน้าให้ชมอีกหนึ่งรอบนะคะพี่ๆนี่ค่ะมาค่ะรายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่20นะคะพี่ๆค่ะเป็นพระรอดนะพี่ๆนะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะสวยๆเลยนะคะนี่ค่ะ ขออภัยค่ะพี่ๆนี่ค่ะด้านหน้านะด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆสวยๆเลยนะคะภาพไม่ชัดตรงไหนนะคะน้องขออภัยนะพี่ๆนะนี่ค่ะ มาค่ะรายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่21นะพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงพ่อจอมนะคะวัดสิงหารามนะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะได้พร้อมกรอบนะกรอบสแตนเลสนะคะสวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่22นะพี่ๆนะเหรียญหลวงพ่ออีนะคะวัดสัตหีบค่ะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะได้พร้อมกรอบ ขออภัยค่ะกรอบเรซินกรอบพลาสติกนะคะพี่ๆนะนี่ค่ะด้านหน้านะด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆนี่เลยค่ะสวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ มาค่ะต่อกันรายการที่23นะพี่ๆนะเป็นพระกิ่งค่ะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่เลยค่ะด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะนี่ค่ะสวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะต้องฐานนะคะพี่ๆฐานจะเป็นแบบนี้นะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าไวไปนะคะน้องขออภัยนิดนึงนะพี่ๆนะมาค่ะรายการต่อไปเลยนะคะรายการที่24นะพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงปู่มั่นนะคะพี่ๆขาด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะได้พร้อมกรอบกันน้ำกันฝุ่นได้นะคะพี่ๆสวยๆเลยค่ะด้านหลังนะคะพี่ๆขาด้านหลังเป็นหลวงปู่เสานะคะพี่ๆอยู่ด้านหลังนะเป็นเหรียญนะคะพี่ๆขาสวยๆเลยนะคะมาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆขาเป็นรายการที่25นะคะพี่ๆขาพระปิดตานะคะวัดอนงนะพี่ๆนะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาสวยๆเลยค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆขาด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่ๆนี่ค่ะมาค่ะรายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่26นะพี่ๆนะเหรียญพระอุทานธรรมนะคะโสภิตนะพี่ๆนะวัดโสภิตค่ะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆเลยค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่ๆสวยๆเลยนะคะราคา300บาททุกรายการนะสนใจรายการใดชอบรายการใดนะคะสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามก่อนได้นะพี่ๆนะมาค่ะรายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่27นะพี่ๆนะสมเด็จวัดระฆังค่ะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะสวยๆเลยค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะนี่ค่ะ นี่ค่ะมาค่ะรายการต่อไปเลยนะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่28นะพี่ๆนะเป็นพระนางพญานะพี่ๆนะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่ๆภาพไม่ชัดนะคะน้องขออภัยนิดนึงนะพี่ๆนะมาค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะนี่ค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะต่อกันรายการที่29นะพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียวนะคะวัดหลงมนนะคะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะพี่ๆสวยๆเลยค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะนี่ค่ะ นี่ค่ะสวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะมาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่30นะพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะวัดละหารไร่นะพี่ๆนะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะสวยๆเลยนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะนี่ค่ะ ภาพไม่ชัดตรงไหนนะคะพี่ๆค่ะน้องขออภัยนะพี่ๆนะนี่ค่ะ มาค่ะรายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่31นะพี่ๆนะเหรียญพระครูบานะคะเจ้าศรีวิชัยนะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะสวยๆเลยนะคะเนื้อดูเก่าดูสวยอยู่เลยนะคะพี่ๆด้านหลังนะคะพี่ๆค่ะพิมพ์รุ่นพิเศษนะคะพี่ๆค่ะสวยๆเลยนะคะเอาไปใส่กรอบก็ได้นะคะหรือว่าจะห้อยคอเลยก็ได้นะพี่ๆนะพร้อมเก็บพร้อมบูชานะพี่ๆนะมาค่ะรายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่32นะพี่ๆนะเหรียญ หลวงพ่อทบนะคะวัดช้างเผือกนะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะขออภัยนิดนึงนะคะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ ได้พร้อมกรอบนะคะกันน้ำกันฝุ่นได้นะพี่ๆนะนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะนี่ค่ะ ได้พร้อมกรอบเลยนะคะราคา300บาททุกรายการนะพี่ๆนะมาค่ะรายการต่อไปนะพี่ๆนะเป็นรายการที่33นะขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะสวยๆเลยนะคะด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะนี่ค่ะ ภาพไม่ชัดตรงไหนนะคะน้องขออภัยนะคะพี่ๆค่ะ มาค่ะรายการต่อไปนะคะพี่ๆเป็นรายการที่34นะพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่ๆได้พร้อมกรอบนะคะ เป็นกรอบสแตนเลสนะคะพี่ๆค่ะ น้องขออภัยค่ะ นี่ค่ะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะนี่ค่ะด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะนี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะนี่ค่ะสนใจนะคะสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามก่อนได้นะมาค่ะรายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะพี่ๆวัดกำแพงค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะได้พร้อมกรอบไปเลยนะสวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะนี่ค่ะ ราคา300บาททุกรายการเลยนะพี่ๆนะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ มาค่ะรายการต่อไปนะพี่ๆนะเป็นรายการที่36นะคะพี่ๆค่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะนี่ค่ะด้านหน้านะคะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะนี่ค่ะสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ฐานค่ะพี่ๆค่ะฐานจะเป็นแบบนี้นะนี่ค่ะ รายการที่36นะคะมาค่ะต่อกันรายการที่37นะพี่ๆนะพระนางพญาค่ะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะนี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆนี่ค่ะ มาค่ะต่อกันรายการที่38นะคะพี่ๆค่ะพระพุทธโสธรนะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะได้พร้อมกรอบนะคะสวยๆเลยนะคะพี่ๆด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะด้านหลังมีพระพิฆเนศอยู่ด้านหลังนะพี่ๆนะสวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ มาค่ะรายการต่อไปนะพี่ๆนะเป็นรายการที่39นะพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะภาพไม่ชัดตรงไหนนะคะพี่ๆค่ะน้องขออภัยนะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังมีหลวงปู่ทิมอยู่ด้านหลังนะพี่ๆสวยๆเลยนะคะได้พร้อมกรอบไปเลยนะพี่ๆนะภาพไม่ชัดรายการใดแล้วพี่ๆสนใจรายการใดนะคะสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมก่อนได้นะมาค่ะรายการต่อไปนะพี่ๆนะเป็นรายการที่40ค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้นะคะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะสวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังนะคะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะภาพไม่ชัดนะคะน้องขออภัยจริงๆค่ะพี่ๆนี่ค่ะ ด้านหน้าให้ชมอีกหนึ่งรอบนะคะพี่ๆค่ะเผื่อพี่ๆสนใจรายการใดชอบรายการใดนะสามารถแอดไลน์นะคะหรือว่าโทรเบอร์นะ 0808518529 นะคะพี่ๆค่ะหรือ ID Line นะคะ mild_6947 นะคะพี่ๆค่ะนี่เลยค่ะช่องทางการติดต่อของเรานะคะนี่ค่ะพี่ๆชอบรายการใดสนใจรายการใดนะคะพี่ๆคะสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมานะคะแล้วบอกรายการที่พี่ๆชื่นชอบได้นะคะแล้วน้องจะส่งรูปให้พี่ๆได้ชื่นชมกันค่ะว่าพี่ๆถูกใจไหม ถ้าวันนี้นะคะมนต์รักพระบ้านนะคะผิดพลาดประการใดนะคะขออภัยนะคะพี่ๆคะสำหรับวันนี้นะคะมนต์รักพระบ้านนะ EP ที่39ค่ะพี่ๆคะขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ